ขุดปูคือเก่าเด้อค่ะพี่น้อง บ่ได้ไปหว่านแหแล้วค่ะ บ่ได้ไปเที่ยวแล้วเด้อ มื้อนี้มาหาเล่นท่งไฮ่ท่งนาขุดปู พี่น้อง ได้กบ <laughs> ขุดฮูแรกแหกหมานได้กบเลยค่ะพี่น้อง อุ้ย มา มา มากบ บ่คิดว่าสิมีกบเลยค่ะนี่ ยายได้กบตัวหนึ่ง หมาน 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 หมานแล้วค่ะ หมานแล้ว มีอีกบ่ โอ้ จังไหนค่อยมีกบ ฮูนี่มีกบบ่เนาะ โอ้ หมานกบ หมานกบ มีปูไหม โอ้ ได้ปู ฮูนี่บ่มีกบจอย มีแต่ปูจ้ะ มีแต่ปู ไม่มีกบเลย มีแต่ปู ขวดๆ เขี่ยๆ หาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้อง เดี๋ยวลงท่งลงท่าหาหว่านแหค่ะ หาขุดปู กะปูกามโค้ง กามใหญ่ๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ขุดปูได้แต่ตัวใหญ่ๆ ค่ะ ตัวน้อยๆ บ่มีเลย ได้แต่ตัวใหญ่ๆ แต่ว่าลิ้นเริ่มแก่นแล้วค่ะ เลิก เลิกนำ โอ้ย เสียดายแฮงน้อยเนาะค่ะเนาะ เสียดายแฮงน้อย <laughs> แฮงไปทุ่มให้กับแหหมดล่ะ มื้อนี้มาหาขุดปู <laughs> โอ้ย เอา ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะค่ะพี่น้อง พักเมื่อยเซามีแฮงค่ะพี่น้อง <laughs> โอ้ย แดดมื้อนี้บ่แม่นหนาวเด้อพี่นี่ มื้อนี้มันแดดเด้อค่ะพี่น้อง มันแดดแฮงแฮง ขุดปูก็สิเป็นลมบัดนี้ เอ้า บ่คือเล่นน้ำเลยเด้อค่ะ บ่คือเล่นน้ำเลย ปูก็ได้แหน่อยู่ กำลังได้ปูเนาะค่ะเนาะ ได้ปู ยายก็ได้ปูนำ ได้กบ ได้เขียดนำเด้อค่ะ ได้กบได้เขียดนำเด้อ เพียกบเขียดยายเห็นบ่ อยู่ในถุงยางพุ้นน่ะ กบก็ได้ เขียดก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง ปูก็ได้ เห็นบ่ โอ้ย กบเต้น กบ มื้อนี้ได้กบอยู่เด้อค่ะ ได้กบ ได้กบพร้อม ได้เขียดพร้อม เห็นบ่ กบก็ได้ เขียดก็ได้หลายค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เอ้ย บ่ได้หาแนวหนึ่งก็หาแนวหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่ได้ลงน้ำก็ขึ้นโคกหาปูหาเขียดหากบ อีสานบ้านเฮาก็ส่ำนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะ ยายมาเซาเมื่อยเด้อนี่ เข้าฮ่มเซาเมื่อย เซาเมื่อยแล้วค่อยสิออกหาต่อ ได้หลายอยู่ได๋ ได้หลายอยู่ได๋ บ่แม่นธรรมดาเด้อจ้านี่ บ่ธรรม เลิกคักเลิกแน่พี่น้องเอ้ย กะปูก็หายากยาก บ่หาก็อยากกินเนาะ เมื่อยก็เซา เอา แม่นหยังล่ะพี่น้อง กบ <laughs> กบตัวที่สองค่ะ วันนี้กบตัวที่สอง ยายได้กบสองตัวแล้ว อู้ย เหี่ยวแตกเลย อุ้ย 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 <laughs> เพิ่นเหี่ยวแตกเลย เหี่ยวแตก เหี่ยวแตกเลย โอ้ย มือเปื้อนหมดพี่น้อง ขี้ตม ขี้ตม ท่านั่งขุดปูพี่น้อง เหยียดซอยเอา <laughs> เพิ่นได้กบเพิ่นหยาม มื้อนี้เพิ่นได้กบดูเพิ่นหยาม เมื่อยพี่น้อง เมื่อยก็สู้เนาะค่ะเนาะ ใจสู้เด้ เพิ่นได้กบดูเพิ่นหยาม เหยียดซอยใส่เลย มื้อนี้ได้กบไปแล้วสองสามโต กับเขียดอีโม่ อันนี้ช่วงบ่ายเด้อค่ะ ช่วงบ่าย ช่วงบ่าย 3 โมงแลง คุณยายก็ขุดไปเรื่อยๆ พุ้นละ 4 โมง 5 โมงแลงก็สิโง่เข้าบ้าน ช่วงเช้าค่ะ หลายอย่างเนาะค่ะ ซักผ้าซักแพร กับข้าวกับน้ำ อิหยังนี่ ขัดสมาธิใส่แล้ว เหยียดซอยใส่แล้วก็แล้ว อิหยังกับพี่น้องคือเป็นรวยหลาย อย่าบอกเด้อว่ามีกบอีก นี่แม่นตาลาย <laughs> คุณยายตาลายบ่ สำรวจเบิ่งพี่น้อง มีกบอีกบ่ โอ้ย ซั่วสิได้แต่ละฮู จกกันเด้อ เออ เออ อย่าหนีบ โอ้ย เจ้าคือหนีบข่อยคักแท้ พี่น้อง คาดว่าคือสิมีกบ เดี๋ยวเด้อ มึงมือมีแต่ขี้ตมเลยจก คันบ่ใส่ถุงมือบ่ได้ค่ะพี่น้อง ปูหนีบ เอาปูก่อนเนาะค่ะ เอาปูก่อน ปูก่อน คิดว่าคือสิมีกบพี่น้อง เป็นฮูเปียกๆ เอ้ย มีอีหลี <laughs> ได้อีกแล้วพี่น้อง ได้อีกแล้ว อู้ มื้อนี้หมาน หมาน หมาน จั่งใดล่ะ เช็ดขี้ตมออกก่อน เช็ดขี้ตมออกก่อน เอ้ย พี่น้อง ท้องขาวจันพานอยู่เอ้ย เห็นบ่ คันแม่นอยู่บ้านซื่อๆ ก็บ่มีแนวได้แม่นบ่ค่ะ ออกมาหาขุดปูก็ได้ ก็ได้กบ วันนี้ตัวที่สี่แล้วค่ะ ตัวที่สี่แล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว ถมขุมปูให้เพิ่นก่อนเด้อ บัดนี้งัวเพิ่นสิมาตก ได้กบ ไป ขุดฮูใหม่ เมื่อยแล้วพี่น้อง กลับบ้านก่อนเด้อ เซามีแฮงแล้วก็สิเมือบ้าน ว่าคุณยายได้กบ <laughs> ช่วงบ่ายเด้อค่ะนี่ ช่วงบ่ายได้กบสามโต ช่วงเช้าได้สองโต เป็นห้าโตเนาะค่ะเนาะ โอ้ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ อ้างกบพี่น้องก่อนเด้อ ผลงานมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ได้กบสามโต อันนี้ก็จะเป็นเขียดอีโม่เลยค่ะนี่ อันนี้เขียดอีโม่ เขียดอีโม่ก็ได้หลายเติบแล้วเด้อค่ะพี่น้อง ขุดปูไปนำ เปิดเฟืองไปนำเนาะค่ะ ก็ได้เขียด ได้เขียด เอ้า ได้เขียดเพิ่นว่า <laughs> ได้พอแล้วแลงดูเด้อ ช่วงเช้าก็ได้กบสองโต ช่วงบ่ายก็ได้สามโตเนาะค่ะ คุณยายก็สิกลับบ้านก่อนละเด้อ มันค่ำแล้ว 3-4 โมงแล้ว ค่ำหุงข้าวหุงน้ำ ค่ำแลงค่ำงายเนาะค่ะเนาะ ขวดน้ำกินก็มีตั้งแต่ขี้ดิน เซามีแฮงสิได้โทรให้คุณตามาฮับ เอ้ย ปูกะรอบบ่ายก็ได้แน่อยู่ค่ะ ได้แน่อยู่เนาะ มื้ออื่นก็อยู่ดีมีแฮงก็คือสิได้ไปหว่านแหพี่น้อง มื้อนี้ก็มาขุดปู เพราะว่ามื้อนี้ว่างเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ว่าง อันนี้ก็ถุงเขียดถุงกบ นี่พ่อบ้านโทรมาแล้ว